สายหมดหลอด นี่อะไรชั้นนูนอ่ะ มันตีได้ทุกที่เลยนะมัน ตีได้ทุกที่เลยสายที่ก็ติด โอ้ย ตายกัดแบบนี้ โอ้ยตายไม่ไหว ไม่ไหวเลยนี่ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะ ตายไม่ไหว ปวดแขนหมดแล้ว ปวดแขนหมดแล้ว ไม่พี่ปวดแขนหมดแล้ว ไม่ได้เอาครีมคืนเข้าไปเลยอ่ะ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม เนี่ยสภาพคลองเนี้ยอ่านหมายดีๆ คือเราส่งเหยื่อแม่นเนี่ยคือสำคัญที่สุดนะผมบอกให้เลย การส่งเหยื่อแม่นเพราะฉะนั้นเราจะส่งเหยื่อแม่นได้ไงหนึ่งเลยนะเหยื่อต้องตอบโจทย์ต้องมีน้ำหนักประมาณนึงตีให้เข้ามือส่งเหยื่อแม่นๆสุดยอดพูดไปก็เหมือนโม้ หลักฐานมันทนโทษนะ จะบอกว่าเก่งก็มันก็หาว่าเดี๋ยวเราจะ ดูว่าโม้ไป